ล่าสุดนะครับวันนี้ ยี่สิบสี่ จังหวัดระมัดระวังฝนตกหนักร่องมรสุมพาดผ่านไทยเราประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งล่าสุดนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมมีการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับสำหรับไทยตอนบนโอกาสการเกิดฝนในวันนี้ตอนสายๆยังต่ำอยู่นะครับอาจจะมีฝนตกบ้างนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดเลย ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายน จากลมล่างตอนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมไทยเราด้วยกำลังปานกลาง มรสุมบางส่วนจะไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลดูตามวงกลมที่ผมวงเอาไว้ที่เป็นสีดำ และเส้นสีดำก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่วิ่งเข้าปกคลุมไทยและบางส่วนก็จะวิ่งเข้าหาตัวของหย่อม สำหรับบริเวณทะเลจีนใต้เราสังเกตดีๆนะครับว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวอยู่ เมื่อเราตีเป็นร่องมรสุมเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ร่องมรสุมพาดผ่านในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอีสานกลางและอีสานล่าง ซึ่งพื้นที่ที่อยู่ในแนวร่องมรสุมก็ต้องระมัดระวังนะครับมีโอกาสมีฝนตกในช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำตอนดึก และมากไปกว่านั้นเราดูจากเส้นสีชมพู เมื่อมีหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ลมฝ่ายตะวันออกก็จะเข้ามาปกคลุมไทยบางส่วน ดูตามเส้นสีชมพู และดูตามเส้นสีดำก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้ตวัดขึ้นไปไปพบกับลมฝ่ายตะวันออกดังนั้นก็จะเกิดการพัดสอบของลมทันทีนะครับระหว่างลมตะวันตกเฉียงใต้กับลมตะวันออกจนเกิดการพัดสอบดังนั้นตอนนี้ไทยเรามีสามปัจจัย หนึ่ง ร่องมรสุม สอง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ สาม ลมพัดสอบซึ่งภาคเหนือเนี่ยจะมีฝนตกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ส่วนอีสานนะครับก็มีฝนตกประมาณ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะตกหนักนะครับในพื้นที่อีสานล่างและอีสานกลาง ส่วนภาคกลางนะครับในวันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายนมีฝนตก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต้องระวังเรื่องฝนตกหนัก ส่วนภาคตะวันออกก็เหมือนกันนะครับในช่วงนี้มีฝนตก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับในช่วงนี้มีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึง เจ็ด กันยายน ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงนี้มีฝนตก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ซึ่งเรามาดูลมห้าร้อยกันต่อนะครับ เราก็จะเห็นนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลหนึ่งลูก หย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ ทะเลจีนใต้หนึ่งลูก ซึ่งเมื่อเราตีเป็นร่องมรสุมก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่องพาดผ่านไทยเราและดูตามเส้นสีชมพูนี่ก็คือลมฝ่ายตะวันออกที่ปกคลุมในภาคเหนืออีสานบนและอีสานกลาง ส่วนบริเวณภาคใต้ดูตามเส้นสีดำ ลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมพร้อมกับลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง นั่นแสดงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลมล่างก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่องมรสุมพาดผ่านไทยเราและลมบนก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าร่องมรสุมพาดผ่านไทยซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนกันต่อ เราลองรันภาพมาวันที่สามกันยายนเวลาประมาณบ่ายสอง การเกิดฝนในพื้นที่ไทยตอนบนค่อนข้างต่ำนะครับอาจจะมีบ้างในพื้นที่อีสานบนบางส่วนและอีสานล่างบางส่วนในจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนภาคใต้ก็มีฝนตามชายฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามัน ส่วนในตอนเย็นวันที่สามกันยายนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิจิตรรวมถึงจังหวัดนครสวรรค์ส่วนอีสานมีฝนตกในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษศิลาลาดพยัคฆภูมิพิสัยรวมถึงพื้นที่สตึกบ้านประทายคูเมือง จังหวัดชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์บ้านทรัพย์เจริญ สำหรับบริเวณภาคใต้มีฝนตกในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกในจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับส่วนตอนค่ำในวันนี้ ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนในจังหวัดพิจิตรกำแพงเพชรบ้านโค้งวิไลพิษณุโลกสุโขทัยสวรรคโลกสำหรับอีสานมีฝนตกในจังหวัดอุบลราชธานีศรีเมืองใหม่ พิบูลมังสาหาร ดอนตาลนิคมคำสร้อยป่าติ้ว มาดูในวันที่สี่กันยายนเวลาประมาณตอนเช้านะครับ การเกิดฝนส่วนใหญ่ค่อนข้างหนักในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกทุกจังหวัดนะครับตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกหนักเช่นเดียวกันในจังหวัดตราดจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรี ส่วนอีสานล่างก็มีฝนบางส่วนในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์และสุรินทร์ส่วนในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองมีฝนตกในจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรี นครนายก สระบุรี ลพบุรี จังหวัดชัยนาท รวมถึงจังหวัดอุทัยธานี และนครสวรรค์ ส่วนในช่วงตอนดึกนะครับ ฝนในพื้นที่ภาคกลาง ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ สำหรับในวันที่ ห้า กันยายน การเกิดฝนยังไม่เท่าไหร่นะครับ ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสาม มีฝนตกหนักในพื้นที่ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี อำเภอไทรโยค กรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงจังหวัดอ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ก็มีฝนตกในจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ และจังหวัดตากครับ ตอนดึกในวันที่ ห้า กันยายน มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดยะโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มุกดาหาร สกลนคร และนครพนมครับ ส่วนในช่วงตอนดึกๆนะครับ ฝนตกหนักมากในพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี กาฬสินธุ์ ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี สุดท้ายในวันที่ หก กันยายน การเกิดฝนส่วนใหญ่ค่อนข้างดีนะครับในภาคใต้ฝั่งอันดามัน แต่จะเน้นระนองและพังงา ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกเช่นเดียวกัน ในจังหวัดจันทบุรีและตราด แล้วหลายคนสอบถามต่อนะครับว่า การก่อตัวของพายุมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ในช่วงประมาณวันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไป เราดูจากลมฐานเมฆก็จะพบการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำตามตัว L ที่ผมเขียนเอาไว้ ส่วนในวันที่ หก เวลาประมาณช่วงสายๆ เราจะเห็นว่าหย่อมลูกนั้นแหละครับ แรงมากขึ้น ดูตามวงกลมสีดำที่เขียนตัว L เอาไว้ สำหรับในวันที่ หก เวลาประมาณตอนค่ำ ก็มีโอกาสนะครับที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันประชิดชายฝั่งเกาะไหหลำ และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่จีนตอนใต้ในช่วงวันที่ เจ็ด และ แปด กันยายนนี้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงมากขึ้น พร้อมกับลมฝ่ายตะวันออกที่จะมาเข้าสอบ ที่จะมาพัดสอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ในพื้นที่ไทยตอนบน และเราต้องติดตามกันวันต่อวัน เพราะการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะพายุยังไม่มีการก่อตัว แต่โมเดลคาดการณ์ว่ามีการก่อตัวในวันที่ ห้า กันยายน และมีโอกาสเป็น ดีเปรสชัน เคลื่อนตัวเข้าสู่จีนตอนใต้ในช่วงวันที่ เจ็ด และ แปด กันยายน ดังนั้นต้องติดตามครับ ผมจะมาอัปเดตทุกๆวันแน่นอน สวัสดีครับ